สวัสดีครับมาดูแนวทางของจีนนะครับชุดนี้เป็นสองตัวบนนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ จีนผมจะใช้เลขจากแบบจำลองที่หกเป็นหลักนะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้ารอบเช้าเข้าก็คือหยุดนะครับได้กำไรแล้วนะครับถ้าเช้าไม่เข้าก็เบิ้ลทบต่อมาที่บ่ายเพื่อมาเอาทุนเช้าคืนแล้วกำไรที่รอบบ่ายนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายที่ผมจะได้มาทำคลิปแจกให้ฟรีแล้วนะครับเพราะว่าผมก็เริ่มไม่ค่อยว่างแล้วเหมือนกันนะครับ สัปดาห์หน้าไปก็เป็น แจกให้ในไลน์กลุ่มนะครับคิดอยู่เดือนละสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับมันก็ตกสัปดาห์ละร้อยบาทนะครับพอๆกับไปซื้อผักซื้อปลาที่ตลาดนะครับ ส่วนรายละเอียดในไลน์กลุ่มจะอยู่ท้ายคลิปนะครับ นะครับ เลข วันอังคารนะครับวันอังคารเลขฟันที่หนึ่ง สองครับแบบจำลองที่หกนะครับ หนึ่ง สองรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับก็คือการเอาหนึ่ง สองตามนี้เลยครับหนึ่ง สองครับลบยี่สิบสี่ก็จะได้แปดสิบแปดนะครับแล้วก็หนึ่ง สองบวกยี่สิบสี่ได้สามสิบหกนะครับ ท่านไม่งงนะครับคือหนึ่ง สองลบยี่สิบสี่มันจะได้แปดสิบแปดแล้วคือรูดขึ้นมาแปดสิบแปด แล้วก็ถึงเก้าสิบเก้าแล้วมันก็จะจบเก้าสิบเก้าก็มาเริ่มต้น ที่ศูนย์ ศูนย์ใหม่ก็ขึ้นมาถึงสามสิบหกนะครับ ก็จะเป็นเลขทั้งหมดส่วนท่านที่อยากจะรูดน้อยตัวกว่านี้ก็ลองมาดูผลย้อนหลังได้นะครับ อย่างเมื่อวานนี้จีนปิด สองตัวบนที่ห้า ห้า หกนะครับ มันก็จะเคลื่อนจากเจ็ด เจ็ดไปยี่สิบเอ็ดตัวนะครับ ส่วนถ้าจะอยากรูดน้อยตัวจริงลองมาดูผลกันนะอาทิตย์ที่แล้วก็ได้ครับเช่นอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้ววันจันทร์แปด สามใช่ไหมครับบ่ายปิดแปด เจ็ดเคลื่อนไปสี่ตัว วันอังคารสาม หกกับสาม ห้าเคลื่อนไปตัวเดียว วันพุธสิบสองกับ ศูนย์ สี่เคลื่อนได้แปดตัวคือรูดน้อยตัวก็ถูกครับแต่ว่าความถี่ในการถูกมันจะน้อยลงเพราะว่าวันอย่างวันพฤหัสเลขกลางที่สาม เจ็ดใช่ไหมครับหก ศูนย์เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ ยี่สิบสามเลย คือถ้าท่านรูดน้อยตัวเนี่ยตรงนี้ท่านก็จะไม่ถูก แต่ว่าช่วงนี้ถูกก็จะได้กำไรเยอะเยอะไปหน่อยเยอะไว้อย่างนั้นนะครับ ตรงนี้ถ้าท่านจะรูดน้อยตัวกว่านี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณ ส่วนตัวในการตัดสินใจนะครับเพราะว่าการถูกคือการได้เงินจากเจ้ามือมันสำคัญตรงนี้ครับการไม่ถูกคือการเสียเงินให้เจ้ามือ นะครับมันสำคัญตรงนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดในเข้าไลน์กลุ่มก็ตามนี้นะครับ ทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี ตามนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ดี อี ซี เอช เอ นะครับหมายเลขบัญชีก็ตามนี้นะครับธนาคารกสิกรไทยนะครับชื่อตามนี้เลยนะครับ ก็ผมเคยบอกไว้ว่าเดือนละห้าร้อยบาทแต่ก็เข้าใจว่าช่วงนี้เป็น ผลกระทบจากโควิดนะครับ ก็เลยลดให้ไปเหลือแบ่งปันกันไปที่เดือนละสี่ร้อยบาทไปก่อนในช่วง สองสาม เดือนนี้ครับ มันก็ตกสัปดาห์ละร้อยบาทนะครับก็พอๆกับไปซื้อผักซื้อปลาที่ตลาดนะครับ ส่วน ก็เดี๋ยวมาลุ้นผลจีนกันนะครับเพราะว่าหลังจากที่ถูกมาเก้าวันติดนะครับ จีนนะครับเนี่ยหลังจากที่ถูกมาเก้าวันติดอาทิตย์ก่อนก็ถูกทั้งห้าวันนะครับอาทิตย์ที่แล้วถูกไปสี่วันนะครับหลุดวันจันทร์ก็ หลุดหลุดวันศุกร์นะครับวันจันทร์ก็เข้ามาแล้วครับมาลุ้นกันว่ารอบนี้จะถูกติดติดกันกี่วันนะครับ